เนี่ยพรบเพื่อนผม รู้ไหมทำไมผมถึงยิ้มได้ เพราะผมมีพรบที่ดีไง แต่ผมว่า พากูไปโรงพยาบาลเถอะ ในกรณีบาดเจ็บ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าชดเชยเป็นค่าโปลงศพจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีเสียชีวิตหลังการรักษา จะได้รับค่าชดเชย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และค่าโปลงศพจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาท รวมแล้วไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อะไรต่อวะ
และในกรณีที่พิสูจน์ความรับผิดชอบตามกฎหมาย กรณีบาดเจ็บจะได้เงินรักษาค่าพยาบาลไม่เกิน ห้าหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ จะได้ค่าชดเชยรวม หนึ่งแสน บาท
เฮ้ยพรบกูจะหมดแล้วนี่หว่า รีบไปต่อดีกว่า ไป
Run.